สวัสดีทุกคนเลยนะครับผมวันนี้ก็อยู่กับแมพร้านอาหารแนว Tycoon นะครับผม ทุกคนคงเข้ากับแมพนี้ครับแต่ผมอ่านชื่อแมพเอาละนะครับผมน่าชื่อว่าร้านอาหารเนาะภาษาอังกฤษ ใช่ไหม ร้านอาหาร Tycoon น่าจะมาครับผมแต่ผมเห็นแมพนี้เขาอัปเดตเรื่อง ไอศครีมมานะครับผม ผมก็จะมารีวิวตรงส่วนนี้เนาะเห็นว่ามีอัปเดตใหม่มาว่า ไอศครีมมันทำยังไงนะอันนี้ผมก็จะลองมาทำให้ทุกคนดูนะครับผม อันดับแรกเลยกดที่รูปค้อน กดไปที่ new นี่ตู้ไอติมได้แล้ว โอเคขอขยับสักครู่นะครับผม เรียบร้อยแล้ว ไหนดูซิตู้ไอติมมีอะไรมั่งอ๋อก็จะมีไอติมที่เลือกกี่รสเนี่ยประมาณ6รสชาตินะครับผมเอาแล้วที่มัน ล็อกนี่ทำยังไงเนี่ย มีทำอะไรได้มั้งไหม อ๋อใช้เงินซื้อเนาะ ผมน่าจะมีเยอะนะก็ซื้อไปหมดเลย หลายรสชาติเลย เราซื้อทุกรสชาติแล้ว ที่ผมลองทำไอติมมา สัก แท่งหนึ่งสิ เอารสอะไรดีวะวานิลา อันนี้ไปหน่อยไม่รู้เข้าอันเปล่าเจนสีมันสวยดี เดี๋ยว อันนี้ด้วย เรียบร้อย เห็นไหมทุกคนทางตรงเลข6ของผมอะตรงตะกร้าใส่ของอะจะมีลูกไอติมเข้ามานะทุกคน นี่ตัวละครเราหยิบขึ้นมาเล่นได้นะ เดี๋ยวนะ ท็อปปิ้งมันหายไปไหนทุกคน เดี๋ยวไอติมมันหลอกเราเหรอ นั่นมันมีท็อปปิ้ง ทำไมเราถือมันมีท็อปปิ้ง แล้วก็เมนูพวกแบบการกระทำเนาะก็จะมีแบบมีกิน แล้วก็แบบอารมณ์แบบโยนทิ้งเนาะทางขวาที่มีตัวคำว่าตัว T H นะครับผม ข้างล่างตัวก็คือทิ้งนะครับผม ทางซ้ายคือให้นะกิฟนะ ไหนเราลองปาทิ้งดูดิ กูไม่เด็กโอเค ก็ประมาณนี้ทุกคน แล้วอาหารที่ผมรู้มาทุกคนว่า NPC มันจะมีการซื้อไอติมเรามากินด้วยนะ แต่ผมไม่รู้ว่าต้องรอนานไหมกว่ามันจะสั่งไอติมเรามากินเนี่ย นี่ผมก็ไม่ทราบนะครับผมอัปเดตก็จะมีประมาณนี้เนาะ ส่วนอันนี้ใครยังไม่รู้นะผมว่า แมพ Tycoon ร้านอาหารตอนนี้สามารถ ทำบ้านได้แล้วนะครับผม มีใครมาร้านเนี่ย โอเคแนวร้านอาหารก็จะประมาณนี้นะครับผม อันนี้ก็จะมาอัปเดตแค่ส่วนตรงนี้นะครับผมถ้าเกิดอัปเดตหน้ามีอะไรก็จะแบบมาแจ้งเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็เป็นคลิปสั้นๆนะครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ บ๊ายบาย